ครับผมมาแนะนำวันนี้เป็นปิ่นโตชวนฉันสำหรับถวายพระนะครับใครที่ไม่สะดวกนะฮะไม่สะดวกทำอาหารไม่น่าจะอร่อยไม่มีเวลาไปซื้อวัตถุดิบนะฮะอยากได้แบบว่าถึงเวลามีชุดปิ่นโตไปส่งที่วัดหรือที่งานทำบุญบอกก็ได้นะที่เป็นชุดปิ่นโตชวนฉันนะเรามีด้วยกัน8แบบนะฮะก็นี่ครับเป็นสแตนเลสนะฮะสแตนเลสก็มีแบบใส่ถุงนะฮะใส่ถุงครบชุดมีน้ำด้วยกับที่ใส่ถุงอย่างเดียวกับปิ่นโตนะแล้วก็นี่ไม่ได้ใส่ถุงนะครับนี่ก็เป็นยี่ห้อของเราทุกคำนะครับแล้วก็จะมีเป็นพาสเทลอย่างเงี้ยนะฮะพาสเทลข้างในก็เป็นสแตนเลสนะครับมีแบบน้ำด้วยแล้วก็ไม่มีนะฮะแล้วก็เป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับขอแนะนำชุดนี้นะฮะที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเลยนะใน4 ปีที่ผ่านมาที่เราเริ่มนะฮะเรื่องของชวนฉันนะครับก็419 บาทนะฮะในนี้เนี่ยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่กับข้าวนะดูใกล้ๆเดี๋ยวมีกับข้าว3อย่างนะฮะนี่นะครับเป็นหมูทอดกระเทียมแล้วก็ปลาสามรสแล้วก็แกงส้มนะฮะชะอมกุ้งนะแล้วก็มีผลไม้2อย่างแล้วก็ไม่ใช่สิผลไม้1แล้วก็ขนม2นะฮะมีข้าวสวยแล้วก็มีน้ำอุ่นไฟแล้วก็เรามีช้อนต้มไม้ไปด้วยนะฮะก็เป็นปิ่นโตชวนฉันชุดรักโลกนะรักโลกทีเดียวเพราะว่าของพวกนี้ก็จะย่อยสลายได้เร็วนะฮะก็ทั้งหมดนี้ก็คือปิ่นโตชวนฉันของสุขทุกคำนะครับขอบคุณครับ